มนุษย์จัดว่ามีระบบประสาทเจริญดีที่สุด มีคุณสมบัติพิเศษที่เหนือกว่าสัตว์อื่นๆ กล่าวคือมีความสามารถในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ที่เรียกว่า irritability และมีความสามารถในการนำพากระแสประสาทไปยังที่ต่างๆ ที่เรียกว่า conductivity โดยเซลล์ประสาทหรือว่านิวรอนเนี่ย เป็นหน่วยพื้นฐานในการทำหน้าที่ต่างๆ ทำให้สามารถจดจำ เรียนรู้ และตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ รวมถึงมีสติสัมปชัญญะ ตลอดจนความคิดสร้างสรรค์ได้ ที่ผมกล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นบทนำนะครับ ในหนังสือเรื่อง Basic Neuroanatomy นะครับ ซึ่งสำหรับซีรีส์การทำพอดแคสต์เนี่ยนะครับ ผมมีความตั้งใจว่าอยากจะนำเสนอสิ่งที่ผมได้ศึกษามานะครับ เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของระบบประสาทเนี่ย ออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งไม่แน่ไม่นอนนะครับ มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการที่เพื่อนๆจะนำเอาความรู้เหล่านี้ไปใช้ก็ได้นะครับ ยังไงถ้ามีเวลาว่างนะครับ ลองมาติดตามฟังซีรีส์ความอัศจรรย์ของระบบประสาทของผมได้นะครับ ก็ติดตามตอนต่อไปได้ครับ ขอบคุณครับ